เออนะ
สาธุปู่สาธุ
แต่งขันมานึกโมงปูตาปูคือพระข้าวปูพุ่มปูปูเจ้าคือเจ้าท่านเจ้าบาทเจ้าช่องสักการะบูชาเชิญพระเทวาทุกพระองค์ เออวันนี้ไม่ใช่วันศีลวันนี้ไม่ใช่วันพระแต่ก็อย่าละอย่าเว้นอืมอาลูกร้านรวมกินรวมทานรวมเงินรวมขางมากบ่ขาดท้ายด้วยบุญบารมีแห่งองค์ปู่คือพระขาวของปู่ตาเออคือได้คือได้สั่งมากของมือหรือกันนอน พึงรีรับถึงคือมองไม่เห็นตัวแต่เป็นผู้มีบารมีที่จะได้ทางเนาะ
ครับปู่
เออได้ผ่านร่างผ่านคือขององค์แม่ครูเนาะ ให้ลูกร้านได้คือได้กินได้ทางได้ทางไปเรื่อยๆเงินไหลน่องท่องก็คือได้มาไม่ขาดช้าเหมือนใช้น้ำบาริ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งทานยิ่งรวยเนาะอืมฉายาขององค์ปู่ตา มันเป็นใช่อย่างเงี้ยอืมลูกร้านร้ายผู้ร้ายคนอืมเฮ็ดมากก็ดีขึ้นกับชีวิตอยู่เลยละพอว่าค่ะอืม บัดที่แรกก็บ่มีอันจะกินผู้ได้เรื่อง
ครับปู่
เออมาหาพอมือจะผู้ทุกข์หนักหนักไม่มีอันจะกิน
ครับ
เออมาติดตามอีพอร่องเบิ่งเออมาติดตามแม่คู่เออมาติดตามแม่คู่ท่านงอกงอกแงกแงกว่าสั่งมันคือบ่ว่าสั่งว่าอืม ห่วยฟังไปฟังมามันได้คือได้ขังอีหรือหรือว่าสั่ง เออได้กินได้ข้านอีหรือก็เลยเกิดศรัทธา คนเท่าในเมืองเกิดศรัทธาบารมีก็ต้องตามมาใช่ไหมลูก
ครับปู่
นั่นแหละด้วยความเชื่อและศรัทธาบารมีก็ถึงจะเกิด ด้วยความเชื่อและศรัทธามันจังได้คือเกิดการจังมือเงินมือทองนะอืม บ่มันมาแบบเออมือจะจะขาดตัวมือจะเอา เอาแล้วบ่หูจักกินบ่หูจักทานอืมมันก็ไม่ได้ต่อไปนะลูกนะ ได้อืมบ่ทอเสียอืมมาเปิดกันค่ะ เพราะฉะนั้นเฮาเฮ็ดหยังก็ตามให้เฮ็ดด้วยจิตด้วยใจ อืม ให้เฮ็ดด้วยจิตด้วยใจอย่าอกุศลพึ่งกันและกันเข้าใจไหมยึบอืม
ครับปู่
ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นที่เฮาเราทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เออผู้ใดก็สอนเฮาบ่ได้ธรรมชาติจะสอนเองเนาะ
ครับปู่
บางเทื่อบางชื่อพ่อแม่ก็สอนลูกสอนเต่าบ่ได้อืมเมื่อตกทุกข์ได้ยากจังถึงความลำบาก นั่นแหละคือ เขาคือทางสอนเองธรรมชาติจะสั่งสอนเองอืมแม่เมืองพ่อแม่สั่งสอนบอกบ่ได้ มันเปิดกระขันเยอะทุกมืออืมว่าดีกับว่าดีเนาะ
ครับปู่
ทุกสิ่งทุกอย่างคนเฮาอืมเกิดมาเออไม่จีรังและยั่งยืนทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ของเราตายไปเอางั้นไปนำบ่ได้เมื่อจะความดีความงามความดีความชอบเท่านั้นคือตายไปแล้วคนจะได้จารึกไว้นะยุงนะ
ครับปู่
อืม ก็คือแม่ครูพาลูกร้านคือขางคู่มือเออแม่ครูห้องหัวพร้อมถึกยารู้สึกอืมร่วมบุญทั่วโลกเนาะเออมือจะพูดจะคือจะขางลูกร้านพอมือจะคนยึดใจโอบออมอาดื้อมือจะคนใจบุญคุ้มทานบ่มือคนแรงนำใจและยืม
ครับ
เออว่าจะพอคือเฮ็ดน้ำโอ้ยพอจะเฮ็ดน้ำจะเฮ็ดน้ำว่าจังไรผู้ขาจะเฮ็ดน้ำคันว่าจะคือเนาะอ่าวันนี้รับขันหน่อยอืมเพราะว่าลูกร้านหลายผู้หลายคนเนาะเรื่องคือเสียงเรียงน้ำเออไม่สามารถจะอ่านให้หมดได้เนาะเออผ่านมาทางช่องยิ้มก็เยอะก็แงะมายิ้มน้องเยอะแงะอืมอ้าวขอให้มือโขกมือดับมือโขกมือไม้อายุวันนะถูกขับไปหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะอืมบ่เป็นหยังหรอกเพราะว่าอ่านคือแต่พอก็ถึงรู้ได้คือได้เสียงรู้อยู่ละอืมมือแรกจะทำการอีกละอืมนะโอ้มาหลายขัดเนาะอืม
ครับปู่ ครับปู่
อ้าวผ่านมาทางช่องยิ้มซึ่งเป็นสะพานบุญให้ลูกให้ร้านเดี๋ยวทำงานหรือพ่อมือพิเศษให้นะยิ้มนะ
สาธุสาธุปู่
เออให้ลูกร้านทุกผู้ทุกคนร่ำรวยขอให้ถูกหวยทุกคนอืมใจเย็นยิ้มใจเย็นอืมอันนี้ผ่านมาทางช่องอีนังแตงโมพารวยอืมหลายผู้หลายคนหลายคือเสียงเลี้ยงน้ำอีพออืมขอฝากเพิ่นฝากให้แตงโมมาขึ้นให้อีพ่อมาสั่งอืมอ้าวให้มือโชคมือรับมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะใจเริญใจเริญทุกคนอันนี้ผ่านมาทางช่องอีนังแตงโมพารวยนายเดชา
ค่ะ พร้อมต้น
ประทีปทอง
ค่ะ
ความต้นบักขามใหญ่ปู่
พร้อมครอบครัวได้ทำต้นมะขามต้นมะขามหกหมื่นบาทปาดคือโทกปาดคือโทกปาดคือท้ายอ่ะหางมือโขกมือดาบมือโขกมือไม้อายุวันนะผูกขาประหึงหึงแล้วก็รวยนะนายเดชานะอ่ะจะเริ่มในครอบครัวกิจการงานของอืม
ครับปู่ สาธุสาธุ สาธุสาธุ
ผมก็ไปคือเดินทางได้คืนได้ท่านอืมถวายอือพอพร้อมทั้งพวงมาได้ว่าค่ะอืมเอาพวงมาได้ด้วยนะลูกนะอ้าวให้เจริญเจริญอายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะพร้อมกับทีมงานจ่ายแล้วบอกยืมจ่ายแล้วเนาะ
พวงมาลัย สิบเก้าพวงค่ะปู่
ครับปู่
เออขอให้นายเดชาประทีปทองจงเจริญมือโขกมือดาบมือโขกมือไม้เออได้เมื่อกินข้างมาเอาพ่อก็จะให้ติ๊กไปเลยเนาะเอาติ๊กไปเลยเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สิบหกใช่ไหม
ครับปู่
เมื่อนี้ก็วันที่ห้าเหลือแค่สิบห้าหมื่นมันก็อะไรเรื่อง
เดี๋ยวสิบห้าสิปู่
เหลือแค่สิบห้าสิบห้าเออเหลือแค่สิบห้านะเออเอาจังคือนายเดชาอืมขั้นอยากได้โชคได้ราบได้โชคได้มันอยากต่อบุญอีกจะเช็คตรงยังไงให้เช็คมาเก้าทิพเก้าทิพและเก้าทิพมาแล้วนะอาจจะลืมจะลืมนายเดชาอืมนะ อันนี้ของใคร
ช่องไอ
เออของไอ้ผ้ารู้ว่านายอาทิตยาเออร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงเรื่องหน้าเมาพร้อมกับอืมนางทิพย์สุโคนกาโรงรวมถวายสองพันสี่ร้อยอ่าให้มือโขกมือดับมือโขกมือวัดอายุวันนะสุขะพระหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะ
จ้า
อืม
ของไอ
อันนี้ผ่านมาทางช่องไอ้พารวยเหมือนเดิมเพราะเออฮะนางกัญญาวีพร้อมกับนายสุภะสุภะคาวัตอืมอ่ามือโขกมือดับมือโขกมือวัดอายุวันนะสุขะพระหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะอืมเอาให้หัวนั่นละอืมอันนี้ผู้ใดเฮ็ดอีหยังอีกว่าปากบานเพ้อเวอร์
จ้าปู ยิ้ม
ครับปู
คือเฮ็ดอืมเวอร์คือเก่าแล้วพอจะว่าเงาไปมึงว่าโอ้หางวาวคือเก่าเอออืม
ครับปู
เอาอีกแล้วหางวาวของยืมมาอีกแล้ว
ครับ
เออนี่แหละลูกร้านมือจะพูดใจบุญทุกท่านนะยืม
ครับ
ว่าจะพอคือเฮ็ดหยังว่ามือเงินกับแบงมามือของร้อยแบงมาร้อยหนึ่งก็คือยืม
ครับปู
มือหาทิพย์ผัดแบงมาทานเก่าทิพย์ <laughs> ยืมมาขากมันเลย
ปู
ห้าสิบเป็นเก้าสิบ
เนาะอืม เอองานก็คือเรื่องบุญงานเนาะ
ครับปู
อ้าวให้มือโรคมือรากมือโชคมือม้าอายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกร้านนะเอาเจริญเจริญทุกผู้ทุกคนเอา
สาธุสาธุปู
หางวาวผมไปเหยียดขึ้นนึ่งออกผมอืมมันหลายหลายเนาะอืมอันนี้นางคือคือยืนดือถวายองค์ปู่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าว่าสั่งอาหารมือโขกมือดับมือโขกมือหวานทุกผู้ทุกคนร่ำรวยแล้วลูกเด้อสุขภาพแข็งแรงเอาหึงหึงแล้วก็รวย
เอาเร็ว
ชฎาการตุ๊กตา
อันนี้ของนางนุชดาการนครสันติภาพพร้อมกับนายวีระเดชนครสันติภาพโอ้นครสันติภาพ
เจ๊เองจอบอยู่ปู
อันนี้รู้จักไหมโกจังนาค่ะเนาะโอ้จังมันเขียนดีแล้วนะอือพอมือว่าใครเราตั้งแต่เท่าๆคนนั้นคือเอ้ยว่าจะลุกขึ้นมาเออถวายองค์ปู่ตาปู่คือพระขาวเป็นสองพันห้าร้อยบาทของอีนางตุ๊กตาบาบีวัน
ครับปู
จ้าปู
ใช่ไหม
จ้า
เอออีนางตุ๊กตาบาบีพร้อมกับนายตูมตามว่าไงว่าไงอืมชุดหล่อแล้วก็ชุดสวยอืมกูคักหลายเนาะงองร้านกับของมากันว่าอืมเอากับผู้งานอื่นเนาะ
จ้ะ
เออขอให้ขายหอยดีๆนะมาขายหอย
ขายหอย
ขายหอย
ขายทั้งหอยทั้งปูไง <laughs> มาคักมันอย่างนั้นตุ๊กตาบาบีเอาอย่างนี้วันนี้พ่อขอซื้อหอยได้ไหมลูกเอาถังหอยให้หน่อยอืมเอออีนักก็ก่อน
จ้าปู
โชว์ถังหอยให้จากห้าสิบกิโลหรอกอืม
จ้าปู
เออทางน้ำอีนักตุ๊กตาบาบีแล้วอืมเมาเลยลูกเท่าไหร่โลละเท่าไหร่เก้าสิบไหมไม่ค่ะอืมโลเท่าไหร่เจ็ดสิบไม่ค่ะโลละเท่าไหร่สามสิบก็ไม่ค่ะเท่าไหร่ค่ะห้าสิบกว่าค่ะอ้าวโอเคตกลงนะเออเมาคือเมาหาหางมือกบมือดับมือกบมือหมาเด้อเด้อหางมือจะขายคืออืมเอาปากหอยเมาหมดละอืมคือคือแล้วก็เมาละอืม
จ้าปู
อันนี้เอฟคือผ่านมาทางช่องอีนางแตงโมพารวย นางพัทยาพรมรายห้าพันบาทอืมของครอบครัวเนาะให้ตึ๊บให้ตับเบาเนี่ยบ่มือตึ๊บเนาะเนาะ
บ่จ้ะ จ้ะมีแต่
ครับปู่
โอ้ได้คือพวกเพิ่มให้บุญน้ำเนาะ
F C ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม
หลายปู่
แล้วก็นางอรุณบุตรชาด่างสองพันบาทพร้อมกับ นางละมุนนางละมุนอุบลชัยสามพันบาทอาหารมือโขกมือดับมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะเอาใจจะเริ่มอืม หลายกูหลายคนอืมถ้าหลายคนกับว่าได้อ่านคือก็จะไปเครียดเขาอืมการทำบุญมันก็ได้บุญที่เจ้านั่นน่ะอืม เข้าเฮือเข้าได้ปุ๊บก็เฮือกับว่าได้เข้าน่ะเนาะ
ครับปู่
เอาเอื้อคือผ่านมาทางช่องแตงโมเหมือนเดิมเอามือโขกมือดับมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะเอากระลือกระดุมอืม ให้อื้อนั่งหนักหน่อยว่าถึงงานเริ่มจะวิ่งแล้วอืม
อืม
เออนางทองมือถือไหวพร้อมกับนางก้านเพชรถือไหวถวายองค์ปู่ตาอืมกับปู่คือเผาคือพันห้าร้อยบาทสาธุสาธุเจ้าค่ะปู่จะโอ้มาขับมาเลยเนาะ เออนางก้านเพชรก็เลยยึดคือโดน เป็นอย่างคือวันยึดคือโดนเพราะว่าอีนางนักเราไปบวชอืม วันนี้บวชถึกแล้วเด้ออืมผู้ใดจะให้ตื้อให้ตามก็มาเด้อเดี๋ยวกระตามมาใช้ว่ากันอีนางนักน้อยว่าขาดรายได้ไปสามสิบวัน มาว่าจังค่ะ พ่อก็ได้ว่าค่ะว่าท่านว่าอยู่ว่าค่ะเอา พ่อบอกเองบอก
นาคน้อยนาคน้อยคิดฮอดแมงขี้นาคแล้ว
คักแน่เนาะอืม อ้าว ให้นายชมมือพร้อมกับนางการเป็นมือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะเบาเลยคือคือดอก เออพ่อเลยอึ้งนั่งหนักมาพ่อเลยว่าดอกแต่ว่าใหายก็ดีว่า มาคักมันอึ้งนั่งขาขาเหี่ย
จ้าปู่
น้องเหี่ยเนาะ
จ้า
ฮักเหี่ยคือเก่า รักเหมือนเดิมเนาะ นายสุภาพฝังหนึ่งเออร่วมถวายห้าร้อยบาทหรือเอฟทีจอย
เอฟ ซี จ่อย
เอฟทีจอยว่ะ อ้าวให้มือโชคมือรับมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึ่งหึงแล้วก็รวยเหี่ยเออเหี่ย เนาะพ่อจะหยอกว่าอะไรอยู่
คารวะค่ะ
ครับปู่
อันนี้อือนางนาคน้อยขอคารวะองค์ปู่ตาและปู่คือพระขาวเลขคือเก้าเก้าเปิดเลขคือเก้าเก้าเปิดไปอยู่ที่ไหนไปทำอะไรก็คือถึงปู่ตาและปู่คือพระขาวเก้าเก้าเปิดเหมือนเดิมว่ากันเด้อนั่งหนักหน่อยก็ได้เนาะ
ครับปู่
อ่าขอให้นางนาคน้อยประสบความสำเร็จนั่นคือให้มือโชคมือรับมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึงๆแล้วก็รวยนะลูกนะอ้าวจะลืมจะลืมลูกเอาไปว่างทั้งพุ่ม เดี๋ยวมันจะหัวทักอืม โมกันมาทางนี้อืม มาทางนี้ลูกร้านพอร้ายกูร้ายคนเนาะ
รวมของว่าได้แล้ว
เออทั้งรวมกองเงากองขายมุนี่ละอืมนั่งคำมือช่องเขียวอืม แล้วก็มือนางราวิมือนางพรนึกภาอืม หลายคนนางปภาดา พวกน่ะอ่านบ่หมดดอกยืมอืมหลายหลายอ้าว
ครับปู่
รวดบาทเดียวรวดบาทเดียวอ้าวมือเข้ามือแรกมือเข้ามือวัดอายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกเอาจะลืมจะลืมเอาอีนั่งนั่งว่ามือหมองว่างบ่ไหวขนาดเทศบอกบอกก็คือได้
ไอ
อันนี้ไอ้พารวยขอคารวะอีกพ่อว่าใครไอ้พารวยนางสาวชายคือช้า
ไอยิ้ม
ชานิชาอารังชีอืม
ไอยิ้ม
เออลูกยืมบ่ว่าอืมมัน
จ้า
ครับปู่
บ่ผู้หายคือพอบ่ว่าปากกับบ่บาดคือกันเนาะอืมอ้าวขอให้น้องไอ้เออมือโชคมือราบมือสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะเรียนดีฝีมือเก่งอืมจะได้เป็นคุณครูฮัลโหลฮัลโหลนักเรียนฟังครูหน่อยนะวันนี้ครูจะสอนกอไก่บวกกอไก่จะเป็นอะไรเท่ากับขอไข่ค่ะอืม นักเรียนกับครูกับพ่อประกาศเนาะอืมอ่ะ จะลืมจะลืมนะลูกนะ
ยิ้มค่ะปู จ้าปู
เออวันนี้เด็กชายอมยิ้มมาโรงเรียนสายนะ
ครับปู่
เด็กชายอมยิ้ม ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ เออเด็กชายอมยิ้มคืออย่างนี้นะคุณครูว่าใช่ว่าเมื่อเช้านี้นะอมยิ้มไปเหยียบขี้ไก่ว่าค่ะ ล้างไม่รอดมาค่ะ ข้าหลัง หลังไม่รอด ย่างหมูเหม็นว่าค่ะ ก็เลยไปล้างมาค่ะขี้ไก่ปูนวดโอ้ยมันจะขี้อยาก
จ้าหู
เด็กชายอมยิ้มไปเหยียบขี้ไก่ปูนวด ก็เปิดใจคืออยากยืมพบเหมือนเรายืมนะ
ครับปู่
โอ้โอ้โอ้จากหัวดึงเนาะจากหัวจะใช่อมยืมเนาะ
ครับ
เออฐานะมาโรงเรียนขายต้องเจอไม้เรียวว่าฉันได้คู่ว่า ว่าคุณครูอย่าตีดาบผมเฮงนะเดี๋ยวดาบผมจะโปฉันได้ยืมก็ได้
ครับ
เออยืมกันเลี้ยงตัวว่าฉันยืมโค้ดด้วยคือการคู่คู่ตีเฮงเนาะอืม โบยกี่คืออืมมือโบยฟองเท่าว่าอืม
ครับปู่
เออเจอไม่เรียวยืมเออมือเจอไม่เรียวเนี่ยยืมเอออืมเพราะว่าคุณครูให้รางวัลพิเศษฐานะ
ครับ
ยืมกล้าเหยียบขี้ไก่โป่มาโรงเรียน ครูว่าจะคือ
ครับปู่
เออพ่อจะลดให้ก็ได้หรืออืมไม่ต้องให้เขาโบยแรงเนาะอืมเอาแค่บอกบอกนะหรือว่า
ครับ ครับปู่ ครับ
เออโบยกี่ครั้งเออพ่อโบยกี่ครั้งสิบเก้าครั้งนะหรือนะ
ครับปู่
โบยสิบเก้าครั้งอืมขานะเหยียบคือไก่โป่น้องวะอ่ะ
ครับ ครับปู่
กระเดินกระเดินได้หรือนะได้อยู่หรอกอืม
ครับปู่สาธุ สาธุครับ
ถึงบ่ยืมกล้ารู้เลย
ครับ
กล้าเหยียบเขาคือไก่โป่คุณนะ
ครับปู่
เนาะเพื่อนเขาบอกกล้าหรือมือยืมพูดหยอกคือกล้ารู้อืมขา
ครับปู่
นะคือยืมกล้าเหยียบพ่อก็ต้องให้ แค่สิบเก้าสิบเก้าแค่นั้นนะลืมเนาะ
ครับปู
อืม
สาธุสาธุ
งานแต่ลูกร้านทุกผู้ทุกคนได้รวมบุญมากนะลูกนะคือได้คือได้สั่งได้พุทธนำโบได้ก่อพระราชทำบุญทำกุศลให้กับตัวเองขอให้ลูกหลานทุกๆคนอืมมือโชคมือราบมือโชคมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลเข้ามา อันนี้แล้วก็อันนี้อย่าอึ้งนึกนะลูกนะอืมใครอึ้งนึกเป็นตะคือเดือดนะ เออใครอันนี้มาใครรู้ไหมของใครอืม
ของลูกก็บ่ใช่จ้ะปู่
อันนี้ของเด็กหญิงอันนี้โอ้ว่ามันเด็กหญิงงึ้งงึ้กันอืม เออเด็กหญิงงึ้งงึ้กับเด็กชายงามงะบักเขือเอออืมอ่ะขอคารวะองค์ปู่ตาและปู่ถือพระขาวเออวันนี้จะได้โชคได้ราบไหมถึงลูกร้านเหยียบขี้ไก่ปู่เมื่อได้เมื่อกับอมยิ้ม แต่ลูกก็มาโรงเรียนเหมือนเดิมมากับเด็กชายงึ้งงึ้กับเด็กหญิงงามงะ ทั้งเด็กขิงทั้งเด็กชาย ทั้งเด็กชายอมยิ้มอืม เออไม่เป็นไรไม่เจอไม้เดียวอืมให้ยิ้มเอาคนเดียวเลยสิบเก้าแล้วก็สิบเก้าเนาะอืม
ครับปู
แต่ว่าอีนั่นก็คอยว่าโอ้ คือหายก็ยืมซะเนาะก็คอยคือว่าหายเนาะอยากเจอมันจะเอาไปแล้วสิบเก้าเหมือนกันอืมเนาะ
จ้ะปู่
อยากไปอยากไปอย่าให้เสียนะลูกนะอาจจะลืมจะลืมอืม
ปู่มันติดเบื่อปู่
ได้นะ อ้าวไม่จริงป่ะ ฮะเดี๋ยวลูก ให้ได้อย่างให้ได้นะ
ให้ได้เงินจะปู่ให้ได้เงินเร็วๆจะทำต้มเงินจ้ะ
จะได้ทำต้นเงินให้นักร้อยสามพันใช้แต่นักร้อย นี่บอกเงิน
จ้ะ
เอาว่าไม่ให้พอเหรอ ว่าไม่แม่นก็ไม่ นักน้อยแบ่งครึ่งกันเนาะ
จ้ะปู่
เนาะนักน้อยเขาต้องมาเดี๋ยวจะมาถามว่าพ่อจะพันเดียว
ลูกขั้นได้เงินลูกจะเฮ็ดต้นเงินต่างหากจ้ะปู่
เคยฉันยากกันด้วย
จ้า
เคยฉันยากกันไว้เออนั่งนั่งหอเขาจะมาเดี๋ยวจะมาถามพัน พ่อเดี๋ยวพันเดี๋ยวมึงรู้เรื่องคือไรเรื่องมึงคือไรมึง
ครับปู
การเรื่องพวกขังรู้ เรียกไปก็คือพ่อปานนั่นนะว่าเนาะ มันบ่หนักบ่หนึ่ง
เอาซ้ำกันไปเลยจ้ะปู่
เอาดิ
ครับ
คือคือคือเลย วันนี้นักเนี่ย
ครับปู
เออวันนี้นะเอออีนักก็ก่อนจะได้โชคได้ราบได้โชคได้หมาเน้นเน้นจะไปชิบเก็ตชิบเก็ตแล้วก็ชิบเก็ตหนาว
สิบเจ็ด
สาธุจ้ะปู่
มันยังบ่ได้เรื่องเนี่ยอาจจะชิบเก้านะวันนี้เราเขาชิบเก็ต เนาะ คนหัวดีนะเนี่ย
ครับปู
มันไปใช้กันเนี่ยเลย
ครับ
เนาะ เออจะได้โชคได้ราบได้โชคได้หมานทุกผู้ทุกคนจะได้รวมเพศรวมขังนะลูกเนาะอืม ร่วมกินแล้วก็ร่วมทานเข้าใจไหม
ครับปู
อีนางค้างเฮี้ยงเอ๋ย
จ้าปู่
ตากเนื้อเรื่อง
ตากแล้วเก็บแล้วค่ะ
บ่ตากแต่วันไหน
ตากแต่เมื่อวาน
เก็บวันไหนเหรอ
เก็บวันนี้ค่ะ
เยี่ยมแต่งบก็เยี่ยม
ครับ
ดีไม่เอารักกินเลย
ปู ปูไว้รับได้นอนติปูข้าเป่าในแห่ง
ยากน้ำลูกร้านมาทุกคน ดึงพอไปมาหันดึงไปมือบึ้งดึงมาแรงแมว คือพ่อหมาคือกัดคอยแล้วว่าค่ะเป็นไปเหมือนเกิดอะไร
ครับปู
หนักทั่วโลกเนาะพอเนาะ น้ำบักข้าวนั่นน่ะว่ามันคือเรื่องหวาน
หวานติปู
หวานเรื่อง
ครับ
นั่นขายเงินก็หวานแบบนี้
นี่
พอเลยเนาะ
ครับ
นั่นน้อยคือหวานกระดอกกระเดือกหวานคักหวานเนี่ยเรื่อง
ครับปู
ทั้งหวานทั้งหอมเนาะ
ครับ
อืม นั่นคืออย่างเงี้ยไป บ่ได้เงี้ยบ่ จะขายเงี้ยบ่ เอาแต่คือนั่นคือทำงานดีเพื่อให้ซื้อพ่อให้ซื้อ เดี๋ยวหาซื้อโอ้ยนั่นคือมาดึงมามาข้าวหวานแค่โอ้ยมันจะเข้ามานะ พ่อกับบ้าไปก็คือจะลืมเนาะ
ครับปู
บาทนี่คือให้เรื่องให้หายได้บาทให้ตื้อเพื่อเรื่อง
ครับ
มือบ่เนาะมือบ่เนาะ ถ้าบ่มือกันงากยืมงากแต่มือบ่เด้อ
ครับปู
บ่ก็เด้อถ้าบ่มือก็สิเดือดร้อนในกระเป๋ารักว่า มือบ่บุยืม เบิ่งอีกก็น่ายืม
ครับปู
ดูอีกรอบมือมั้ง มือดูเรื่องบ่ได้ตกหรอกยืมเอ้ย
ครับ
ได้รู้หรอก อีนังขายเรื่องพ่อให้ตื้อไป
จ้าสาธุสาธุ
คือ
ได้ตื้อแล้วนะอืมอีนังขายเรื่องได้ตื้อแล้ว
สามหกเจ็ด
อ้าวพ่อให้ตื้อ
ปูอันนี้
จ้า
สำหรับทำงานหนึ่ง
จ้ะ
จ้าปู
อวยพรวันเกิดให้หน่อยจ้ะปู
ใครเป็นอะไร
วันเกิดจ้ะปู
อืมผู้ใดเป็นวันเกิดผาอืม นางใจพึงมาหรือเกิดวันที่ห้าพอขอสองห้าสองหนึ่งอืมไปถูกเนาะอวยพรวันเกิดให้หน่อยพ่อใส่ใครให้พ่อหนึ่งพันบาทอืม ขอให้นางใจพึงมาหรือมือโชคมือรับมือโชคมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมากิจการงานขอให้เจริญก้าวหน้าคืออีหยังบอกสมพ่อได้ก็ให้ได้คืออีหยังบอกสมพ่อรวยก็ให้รวยแฮปปี้เบิร์ดเดย์ทูยู คนคนดังร้องบ่รู้จบข่าวเอาแค่หนึ่งแล้วลูกเนาะ
จ้าปู
พ่อหอมปากหอมพ่อเนาะอ่าหมดแล้วเนาะ
จ้า
ครับปู
อ่าขอให้ลูกรักมือถกมือรับมือถกมือไม้อายุวันนะสุขะภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะลูกนะอืมเจริญเจริญอืม
จ้า
สาธุสาธุครับปู
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางอาหารกลางวันเนาะค่ะ อาหารกลางวันแล้วก็ถ่ายเงิน ก็เป็นติ๊บของนางขาเหี้ยน ค่ะ สำหรับถ่ายเงินเนาะค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ถ้าเบิ่งบ่ทันก็แคปหน้าจอเอาเนาะค่ะสำหรับถ่ายเงินค่ะ หมุนเล่นตัดเล่นเอาค่ะถ่ายติ๊บถ่ายเงินค่ะ แล้วก็ปู่ให้นางกองกอยกับยิ้มเนาะค่ะ ก็คือสิบเก้าค่ะ ตัวเลขตัวเบอร์บ่หลายเนาะค่ะ ก็จะมีอยู่ค่ะ ตามกระดาษล่ะค่ะ เก้าเก้าเจ็ด เก้าเก้าแปดค่ะ สิบห้า เก้าสิบ ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้สายบุญค่ะ ได้รับชมรับฟังแล้วให้มีแต่โชคแต่ลาภแต่โชคแต่หมานเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ